ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีที่อยู่ ป้าธนาธรได้ส่งที่อยู่มาให้แล้วนะ FC นะครับ ผมก็จะเดินทางนะครับ ไปรษณีย์หรือว่าไปส่งของนะ FC ส่งต้นไม้นะครับ มา ต้นไม้เยอะแยะนะ FC นี่นะครับ จะให้ดู ผมก็จะห่อแบบนี้เนาะ FC นะครับ แล้วก็จะวางไว้หน้ากระเช้ารถนะฮะ FC หน้ารถมอเตอร์ไซค์ ผมก็จะไปส่งแล้วนะครับผม นะครับ ได้มาแล้วที่อยู่นะครับ นะครับ ได้ครบหมดแล้วนะฮะ Let's go โอเค เราก็มาถึงแล้วนะฮะ FC นะครับ ก็มาถึงไปรษณีย์นะฮะ ที่จะเตรียมส่งของนะ FC ส่งไม้เยอะแยะ ไม่รู้ว่าจะส่งได้หรือเปล่าทางนี้เนาะ FC เราก็เข้าไปกันนะฮะ นี่นะครับ ส่งแล้ว เข้าไป เข้าไปส่ง เราต้องส่ง ตรงนี้พักเที่ยงเหรอ นี่นะครับ มาแล้วนะฮะ ส่งพัสดุ ส่ง
ต้นไม้
ครับผม
แป๊บนึงไป นั่งรอแป๊บนึงเด้อ
ครับผม
คุยโทรศัพท์ขายกันเลยครับ
ครับ
คุยโทรศัพท์ขาย
<laughs> นี่เราก็จะส่งต้นไม้เนาะ FC รอแป๊บหนึ่ง ต้นแยะๆ ครับผม ต้นไม้แยะ
ต้นไม้ประดับเหรอ
ครับ มันเป็นเสริมสิริมงคลด้วยนะ
แล้วพวกนี้เราต้องแพ็ค
ครับผม
แพ็คเองพวกนี้
ครับผม
ตะกร้า ตะกร้า ใช่ไหม มากลูกค้าจะเตรียมไปเอง มากกว่าพวกนี้
ครับ มันผมบ่มีแล้วครับ ผมก็เลยเอามาเอาเองครับ
กล่องมันก็อยู่
ครับผม
ต้นๆ เขามีแกะกล่องเลย
ครับ
มันพอไอ้พวกนี้แบบพวกไอ้วัสดุกันกระแทกได้มันตรงไปมันตายว่าต้นไม้
มันก็ตายเปิดอากาศได้บ่ครับ ผมย้านมันเหี่ยวไปจั่งซี้นะ
ไปห่อสวรรค์มาได้ปะ
เปิดอากาศแล้วมันก็เรียบร้อยแล้ว
นะเขาไปมีกองอยู่บ้านห่อปะ
ผมบ่มีก็เลยมาที่นี่ครับ
เออเพราะว่ากับห่อนี่มันก็อยู่กองสำเร็จคือห่อเป็นแบบนั้น
มันมีแบบ
อ๋อครับ มันก็ต้องเป็นกล่องยาวมาแม่นบ่ครับ
เงากองไง
กล่องใหญ่
สี่พอ ประมาณนั้นแหละ ลูกค้าจะเตรียมมาเองครับ
ครับมันเป็น พ่อแบบผมไม่ลูกเราตรงมา
มันมาลูกค้าเตรียมมาเอง
อ๋อ
เขามันจะเป็นกล้องแบบนี้
ครับ
เขายอมรับไม่ตรงนี้ได้กัน
ก็จะ ใส่กล่องจั่งซี้เนาะนะครับ
ครับ
ใส่ตะกร้าไปนะครับ เพื่อที่กัน
นี่ครับ
กระแทกนะครับ
ครับครับ มันสีประมาณนี้นะต้นไม้พวกนี้เขาต้องยอมรับความ
อะฮะ อันนี้ครับผม
ซ้ำเพราะมันเป็น พืช ที่มีรับแรงกระแทกื
อ ม
เหมือนต้นพวกนี้ทั่วไป
ครับผม
อัดคลิปไว้ก็ได้
ครับผมอันนี้คือจะถ่ายให้ลูกค้าเบิ่งหน้าครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผม
มาจังสี่ไปปุ่นมันสิว่าจังสี่ได้ปะเนี่ย
อ่า
งูให้เป็นมาอยู่ต้นไม้ อัดทิ้งเข้าไปเนาะ
ครับผมอันนี้
เดี๋ยวสิงุ้มทีเดียวให้ครับ
อัด อ่า
ที่เดี๋ยวถ้ามีรอบหน้าลูกค้าติดใจก็จะสั่งอีกก็ได้แต่ว่าเฮา
อ่าครับผม
ทันแล้วค่ะ
ทายหรือยังคะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ คะ
มีอุปกรณ์
ทาย
เขียนแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่ามี
ฟ้าจำ
นี่
ประมาณนี้แหละ
ไว้เลย มีแผน
มีแนวบริการ อันนี้เขียนเสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
อาเจ ค่ะเสร็จแล้ว
กันกระแทกเนาะ
จริงเนาะ
ค่ะหมดเขตพรุ่งนี้ค่ะ
การอันนี้กระแทกถ้าบ่
แต่ว่าวันนี้เริ่ม
ครับผม
ได้กันเหี่ยว
ทยอยกันมาแล้ว
ครับผมกันกระแทกครับ อืม
ประมาณนี้
ครับผม ขอบ
ประมาณนี้
แล้วก็เอาผ้าเจ็บ
เนี่ย
ครับผม
ได้เนาะนี่เนาะผู้เชี่ยวชาญจังซี่เนาะ
อ่า
การกระแทกหนึ่งแผ่น ได้เนาะเนาะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เทปติดแล้วก็งุ้มสิเนาะ
อืม
ความว่าเป็นหยัง
ครับผม
เพราะว่าเรามีคลิปไว้เช็ดเนาะ เช็ดออก ฝรั่งเศส
ติดสวย
มันคือฝรั่งเศส
อันเดียว
พอวะแผ่นมันพอวะ มันต้นสาย ต้นตะป่านะขาย
อันนี้นะครับผม ต้นละ 1,000
โอ้
นี่เขียนที่แบบนั้น มันยึด
มีต้นเดียวนี่เหรอวะครับผม
ตัวเดียวนะ
ถ้าเขาเอาเทปใส่มาแปะหมองนี้ไว้ได้บ่ล่ะ
ได้ครับขอแต่มันเป็นอย่างนั้นครับผม
เส้นนี้นะเนาะเส้นนี้เนาะ เส้นนี้เนาะ
เส้น
เส้น
อยู่ใส่บุ
มีตัวหนาขึ้นเนาะ
บ่เห็นมัน มันอันใหญ่อะ ใส่แล้ว เนี่ย
หนูหนูหนู
โอ้เพิ่นค่า ว่ามันเปิดของลูกค้า เอ้าคันเพิ่นไปแกะเลยจ้ะ
เจ๊เดี๋ยวเขายังสิเอากรรไกรตัดออกเนาะครับผม
ได้อยู่เนาะจ้ะพอดีว่ามันติดต้นนี้นำแหม
อ่า ครับผม
กันมันโค้งเคงซั่นเด้ อ๋อติดกัน พ่อมาดูสิ
อ่า
พ่อหน่อยค่ะอันนั้นพ่อหน่อยยังบ่
เนี่ยครับ
ที่มันสิเป็นอันคือสายรัดเฮาแต่อันเส้นน้อย
สลัดหนาแล้วเอาไปใส่ เตะ คิด
ใส่ใช่ค่ะ
ลวกเสื้อก่อน เสื้อ
ก็นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจาก กล่องมาเป็นตะกร้านะครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กับช่องทับบูชาแนลครับขอบคุณครับผม